ปิ่น พ่อรักลูกนะ พ่อรักลูกมาก
พ่อรักพ่อต้องอยู่กับปิ่น
หลับตาซะลูก
คุณประเภท
สนุกดีเหมือนกันนะ
คราวนี้ก็ถึงตาของแกแล้ว
พ่อคะ ถ้าปิ่นเป็นอะไรไป พ่อไม่ต้องโทษตัวเองเลยนะคะ ปิ่น อยากให้พ่อมีชีวิตอยู่เพื่อปิ่นนะ พ่อเธอพี่รัตา พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่หนีไปก็ได้นี่พี่ทำกับพวกเราแบบนี้ทำไม
นางนิด หุบปากหรือแกจะเอาเอง เอาอะไร หุบปาก ปากนี้นางนิด อ่ะเร็วๆนัดที่สอง นัดที่สอง เร็วๆสิ เร็วสิ ตาปิ่นละ
ไม่เป็นไรนะคะพ่อ ปิ่นไม่เป็น
เหลือนัดสุดท้ายแล้วนะ นัดที่สาม ดูซิว่าเขาจะส่งแกมาตายครั้งที่สองหรือเปล่า
ปิดตาไว้ลูก
แกก็ยังไม่ตายเพราะฉะนั้น นัดที่สามของปิ่น มันจะเป็นยังไงนะ
นัดสุดท้ายแล้วนะ ถ้าแกไม่ตายนะ ก็ถือว่าดวงแข็งมากๆเลยเว้ย
ถ้าตายไปคนเลวอย่างมึงอยู่ในนรกแน่
ไม่ต้องพูดมาก
หนูรักพ่อนะคะ หนูรักพ่อจริงๆนะ
เป็น เป็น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  เป็นเป็น